สวัสดีเช้าวันฝนตกจ้า พี่น้องจ้า มื้อนี้เช้าวันพระ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อค่ะ บรรยากาศบ้านทุ่ง ทางก็ไปยาก ไปยากมายากคือเก่าล่ะค่ะ พี่น้องค่ะ ตอนเช้าๆ พามาเบิ่งอาการตาหน่อยเป็นจั่งใดอีกบุ มื้อคืนไข้เบิดคืนพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดว่าสิพาไปหาหมอ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์ ว่าสิให้เพิ่นเจาะเลือดเบิ่ง มันคือจั่งไข้ขึ้นเป็นบาดเป็นบาดแท้ซั้นเดะ มื้อวานนี้คือจั่งว่าดีแล้ว มื้อนี้จั่งใดจั่งไข้ มื้อคืนไข้เบิดคืน ให้เพิ่นเจาะเลือดให้เบิ่ง ว่าสิพาไปมื้อนี้ก็สิมีแต่หมอฉุกเฉิน ก็สิบ่มีหมอ ก็สิได้แต่ยามากินเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นจั่ง แต่ถามลาวก่อน นอน เฒ่า เป็นจั่งใด ฮะ เป็นจั่งใด ไคอยู่บ่ คันบ่ไค
ตันดัง
ติ คันบ่ไคสิไปหาฝนหยูกฝนยามาให้กิน
ตันดัง
ถ้าเป็นสมัยเก่าเฮาก็ฝนยามาฮากไม้เนาะพี่น้องเนาะ มาให้กิน ตะ โอ้ย ลูกข่อยฮ้องไห้แล้ว นอน เพียไปเปิดผ้าม่าน ฝนมันตกแซงแซะแซงแซะ มันก็เลย นี่ ย้านแต่ไข้เลือดออกนะ มันไข้จั่งใดเนาะพี่น้อง เฮาก็บ่รู้ เฮาต้องให้หมอเจาะเลือดตรวจเบิ่งอะ
มันบ่ได้เป็นดอกไข้เลือดออก
อย่าเถียง
ไปฝนยานำพ่อใหญ่มากินก็ได้ดอก มันก็ดีขึ้นอยู่ กินยาฝนนำเพิ่น ยาเย็นฝนนะ มันไข้ซื่อเนาะ ไปฝนยากินเซา
ว่า หมุนหมอนบ่แม่นน้อยๆ สั้นเด้พี่น้อง สาม
ชอบ ว่าสิกางมุ้ง หายใจบ่ออก พัดลมก็เปิดบ่ได้ เปิดแฮงก็หนาว เปิดค่อยก็ร้อน ไปกางมุ้ง
กินยาอยู่บ่ล่ะ
ฮะ
กินยาพาราอยู่บ่
กินยาฝนพ่อใหญ่นั่นล่ะ ยาเย็น
เมื่อกี้ว่ามื้อนี้วันอาทิตย์ลืมไป
แต่ว่าบ่ไปหรอกโรงพยาบาล
ไปอยู่บ่
จะไปกินยาฝนแค่เดียวก็เซาแล้ว
ไปเจาะเลือดเบิ่งดู เตรียมเจาะเลือดเบิ่งให้หมอเจาะเลือดเบิ่ง หาสาเหตุ ถ้ามันบ่ทันได้เป็นหลาย พุ้น มันอากาศมันเป็นจั่งซี้แหละพี่น้อง เดี๋ยวฝน เดี๋ยวอันนี้ มันก็เลยเฮ็ดให้ขนาดเด็กน้อยไข้ขนาดนี้ขนาดผู้ใหญ่เดะนี่ แล้วเด็กน้อยสิส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดมีลูกมีหลานก็ดูแลสุขภาพกันไปดีๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าแต่ลูกแต่หลานและเจ้าของคือกัน ดูแลสุขภาพดีๆ
เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแล้ว
ตาหน่อยขนาดว่าเลาแข็งแรงเดะนี่ บ่แข็งแรงแต่แขนน่ะ
ไปสายว่ามันก็ดี
หึ
ไปสายว่ามันก็ดี มันเป็นได้ยามมื้อแลง
แม่น ไข้ท่วงเจ้าน้ำ บ้านเราเอิ้นไข้ท่วงเจ้าน้ำถ้าเป็นเด็กน้อยนะ
อุ๊ยสิ
พู้นล่ะเสียงฝนน่ะพี่น้องเอ้ย ทางก็ไปยากยากว่าสิเข้าไปหาเบิ่งไข่ มาทอด
เออ
ทางก็ไปยากโพด กินทอดรึกินคั่วดี
กินหยัง
ไข่ คั่วไข่บ่ หรือทอด
เดี๋ยว อยากกินปลาวะกินนึ่งปลา
ติ
เดี๋ยว
ฝนมันตกจั่งซี้เดี๋ยวสิบ่แม่นปลาบึนแล้วบ่
อืม
ฝนตกพี่น้องเอ้ยไปหาแนวกินก็ยาก ว่าสิเข้าไปซื้อไข่ มาทอด ตาหน่อยว่าอยากกินนึ่งปลาท่าเบิ่ง
ถ้าบ่มีก็ซื้อผักชีลาวมาคั่วไข่ก็ได้ ต้นหอมมันมีอยู่
ซื้อผักชีลาวมาคั่วไข่แหละ
เออ
ไข้ขึ้นเป็นแต่ยามมื้อคืนเดะเดี๋ยวนี้พี่น้องพอช่วงดึกๆมานี่แม่นโลด ไข้โลดแต่ว่าช่วงหัวค่ำนี่บ่เป็นหยังเดะ ช่วงหัวค่ำนี่บ่เป็นหยังแต่ว่าช่วงพอแต่4 ทุ่ม 5 ทุ่มมานี่ ไข้มาตลอด จนฮอดตอนนี้น่ะ ก็งึดคือกันจักไข้อิหยัง
ยามเว็นบ่เป็นหยังไหม
ยามมื้อวันผัดค่อยอยู่ แต่ว่าตันดังอยู่บ่ยามมื้อวันน่ะ
บ่ว่าข้อยเป็นไซนัสอยู่แล้วแหม ถ้าอากาศเย็นเย็นจั่งซี้
ภูมิแพ้
เออภูมิแพ้ไซนัสข้อยมันสิคันดังยิบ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 เบิดแล้วพอเห็นว่าข้อยสีดังข้อย
เขาเอิ้นภูมิแพ้
แล้วข้อยสิจามบัดนี้ จมูกข้อยก็ออกบัดนี้ จั่งว่าข้อยมักกินอันหยังเผ็ดเผ็ดไล่หวัดไล่หยังแหม คืออยากให้มันส่วงแหม
ส่วงบ่ทีนี้ ส่วงแต่ยามกิน
เมื่อวานข้อยกินอันนั้นน่ะ หูข้อยอื้อเลยเด้
กินอันตำบักหุ่งนั่นบ่
อื้อ ตำบักหุ่งข้าวปุ้น หูข้อยอื้อเลย หูข้อยอื้อตื้ออยู่ บ่ได้ยินเสียงหยังเลย เว้าคือก้องอยู่ในหูอะ
เนาะ โอ้ย เนาะ
ไปฝนยา ยาได้หมดแล้ว ยาเย็น ไปฝน
พุ้นล่ะ ฝนน่ะพี่น้อง เบิ่งติล่ะ มีแต่ฝนเด้นี่ ขาวๆ น่ะ ฝน ฝนตก พายุหยังอีกบุ ทางก็แฮ่งเข้าไปยาก ไผบอกบ้านเจ้าอยากอยู่นอกเนาะ บ้านเจ้าอยู่นอกเจ้าก็ต้องยอมรับสภาพกับถนนหนทาง บ่ คันมันไกลๆ ก็พอว่าเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ 2 โล ตุลักอีเปะอีปาดไป <laughs> แต่ก็ต้อง
ไปโรงเรียนบ่
บ่ มื้ออื่นวันหยุดชดเชยจ้ะ มื้อนี้วันพ่อ เออ แพรว่าสิไปอันนี้เบิ่งชุดอันให้เนเน่ จักว่าจักบาทอีกบุ คันบ่แม่นเหลือโตนแหมพี่น้อง ครูก็ว่าบ่ให้ซื้อดอก แต่ว่าคนอื่นเขา คนอื่นใส่เบิด แต่ว่าเนเน่สิบ่ได้ใส่ สิบ่ใส่จั่งซี้แหม มันก็เหลือโตนลูกแหม เที่ยไปเห็นหมู่ใส่ก็สิ ทำไมหนูไม่ได้ใส่แบบนี้ ที่ว่า แพรก็เลยเหลือโตนลูก คิดเหลือโตนแหม คิดเห็นสภาพตั้งแต่เจ้าของเรียนบ่เคยได้ใส่อิหยังนำเขา บ่เคยได้ใส่ชุดอิหยังนำเขาแหม เห็นหมู่เขาใส่ก็บ่ได้ใส่จั่งซี้แหม บัดนี้สิมาฮอดลูกเจ้าของก็สิบ่ได้ใส่อีกบ้า ก็เลย บ้า ลองไปเบิ่งให้ลูกก่อนนะว่า เสียงฝน เหลือโตนเนาะพี่น้อง ที่คันวันจันทร์ วันอังคาร
วันอังคาร
วันอังคารได้ใส่ไป เพราะว่า
วันหยัง
มื้ออื่นวันจันทร์
อ๋อ
มื้อนี้วันอาทิตย์
ไปหาเบิ่งไว้
ก็สิไปเบิ่งไว้ ไปเบิ่งไว้ว่ามันจักบาท คันมันบ่แพงก็สิซื้ออยู่ดอก
มันบ่เกิน
คันมันแพงอัน
400-500 ดอก
ปาด 400-500 ก็แพง เอ้ย ฝน มีแต่ฝนมาพี่น้องเอ้ย ไป คลิปนี้ก็มาบอกเล่าอาการตาหน่อยซื่อๆ ดอกจ้า ก็
ฝนยางติด
มาเบิ่งอากาศฝนตก คลิปนี้เพชรก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเฮามากินข้าวนำกัน เฮ็ดกับข้าว ขั่วไข่แซ่บๆ กินนำกันเนาะจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า